ทุกคน วันนี้มีถุงยางชีพต้อนรับปีใหม่ เข้าแถวมารับกันได้แล้วนะ ต่อแถวเลยนะใจเย็นใจเย็น
เขาแจกถุงยังชีพให้เราด้วย
อ่ะ
ขอบคุณครับผู้จัดการ
อันนี้ ครับ ค่ะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โห ปีนี้เป็นถุงยังชีพเหรอคะเนี่ย ผู้จัดการมีของขวัญปีใหม่ให้พวกเราทุกปีเลยนะคะ
ก็พวกเธอเหนื่อยมาทั้งปี ฉันก็เลยอยากมอบของขวัญเป็นกำลังใจให้พวกเธอสู้ต่อในปีนี้ไง
พวกเราสู้อยู่แล้วค่ะ เพราะพวกเรามีผู้จัดการที่ทั้งใจดี ไม่ถือตัว แล้วก็คอยช่วยเหลือพวกเราอยู่ตลอดแบบนี้
แหมปากหวานกันจริงๆเลย พอแล้วเลิกชมกันได้แล้วอ่ะรู้ว่าไม่กินเผ็ด ขอบคุณค่ะ อันนี้
ค่ะ
จะตื่นเต้นอะไรกันนักกันหนากับอีแค่ถุงยังชีพธรรมดา เป็นที่อื่นเขาแจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากันไปแล้ว
อ้าวฝน มารับถุงยางชีพสิ
ถ้าไม่รับวันนี้วันอื่นไม่มีให้แล้วนะ
ใช่ใช่ ถ้าเธอไม่เอา ฉันเอาแล้วนะ ฉันชอบของฟรี
หยุดเลยหยุดเลย ฉันยังไม่บอกสักคำว่าฉันจะไม่เอา นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลแม่ โบนัสอะไรกันล่ะแม่ ปีใหม่ทั้งทีโรงงานเขาแจกแค่ถุงยังชีพโง่ๆโอ๊ยหาเงินใช้เองไปก่อนนะแม่ เรื่องไม่จำเป็นก็เพลาๆลงบ้าง แค่นี้นะ หนูไปทำงานก่อนแล้ว
ไหนดูซิผู้จัดการให้อะไรมาบ้าง
ผู้จัดการใจดีเนาะซื้อของขวัญมาแจกพนักงานทุกคนเลย ใช่ แล้วของที่ให้ก็มีแต่ดีๆทั้งนั้น ดูสิ มีทั้งข้าวสารแล้วก็ปลากระป๋อง ฉันว่านะ ฉันไม่ต้องไปซื้อกับข้าวได้อีกหลายวันเลยแหละ เนอะเนอะประหยัดไปได้อีกตั้งหลายมื้อ
ดีเลย งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันจะกลับไปทำยำปลากระป๋องกินกับที่บ้าน
โอ๊ย ดีเด้ออะไร ทำงานเหนื่อยมาทั้งปีแทนที่จะให้โบนัสหรือไม่ก็ให้อะไรที่มันคุ้มค่าเหนื่อยกว่านี้ ชื่นชมยินดีกันอยู่ได้
เขาให้เรามาจะมากหรือจะน้อยก็ต้องขอบคุณเขาสิ ยังไงก็เป็นน้ำใจของผู้จัดการเขายังดีกว่าพวกเราไม่ได้อะไรเลย
นี่ฝน ถ้าผู้จัดการเขามาได้ยินที่เธอพูด เขาจะรู้สึกยังไง
ใช่ ถ้าเกิดเขารู้ เดี๋ยวปีหน้าก็ไม่มีอะไรให้หรอก
ได้ยินก็ได้ยินไปสิ ฉันไม่สนใจหรอก ส่วนปีหน้าถ้าให้ของที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องให้
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะฝน
ก็ฉันพูดจริงนี่ เพื่อนฉันที่อยู่โรงงานอื่นได้ของดีกว่านี้ตั้งหลายเท่า แล้วก็ของถูกๆพวกนี้ ถ้าพวกเธออยากได้มาก ก็เอาไปเลย ฉันไม่เอา
เธอนี่มันไม่เข้าใจคุณค่าของที่คนอื่นเขาให้ด้วยใจเลยสินะ
เกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมเธอถึงไม่เอาถุงยังชีพที่ฉันให้ หรือว่าเธอไม่ชอบ
ใช่ค่ะ หนูไม่ชอบ หนูถามจริงๆนะคะ ถ้าผู้จัดการได้ของแบบเนี้ย ผู้จัดการชอบไหมคะ ก็ไม่ แล้วผู้จัดการไม่อายบ้างเหรอคะ ที่เอาของถูกๆพวกนี้มาเป็นของขวัญให้คนอื่น เป็นหนู หนูไม่เอามาให้นะคะ หรือว่าผู้จัดการคิดว่าพวกหนูจะซาบซึ้งจนน้ำตาไหล ว่างั้น
ฝน ถ้าแกไม่ชอบแกก็ไม่ต้องเอาสิ ไม่เห็นต้องพูดแรงขนาดนี้เลย มันไม่แรงไปหน่อยเหรอ
มันไม่แรงไปหรอก ฉันทำงานเหนื่อยมาตลอดทั้งปี แล้วดูสิ่งที่ฉันได้สิ มันคุ้มกับค่าเหนื่อยฉันไหม รวมกันหมดนี่จะถึง100หรือเปล่ายังไม่รู้ จะแจกของทั้งทีไม่ลงทุนเอาซะเลย
ที่ฉันทำ ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมาซาบซึ้งใจหรอกนะ มันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับเธอ แต่ฉันทำมันด้วยความตั้งใจจริงๆ
ตั้งใจเหรอคะ ถ้าผู้จัดการคิดว่าแค่นี้ตั้งใจแล้ว ผู้จัดการก็เก็บความตั้งใจนี้ไว้คนเดียวเถอะค่ะ
ฝน เธอทำแบบนี้กับผู้จัดการได้ยังไง ขอโทษผู้จัดการเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ ทำไมฉันต้องขอโทษ ถ้าจะให้ของแค่นี้ ให้เป็นเงินซะยังจะดีกว่า
แล้วใครว่าฉันไม่ให้ล่ะ
ผู้จัดการพูดเรื่องอะไรคะ ก็ยังเห็นอยู่ว่ามันมีแต่ของกะโหลกกะลา
งั้นเธอก็ลองเปิดซองมาม่าดูสิ
นี่ผู้จัดการให้เงินพวกเราจริงๆเหรอคะ
นั่นสิคะ ตั้ง10,000
โห นี่แค่มาม่าปลากระป๋อง พวกเราก็ไม่รู้จะขอบคุณผู้จัดการยังไงแล้ว นี่ให้เงินพวกเราด้วย
ที่ฉันให้แบบนี้ เพราะฉันแค่อยากเซอร์ไพรส์พวกเธอ แต่ไม่คิดว่าจะมีคนไม่พอใจด้วย
เออ
แหมผู้จัดการ10,000นี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ หนูเอาไปซื้อทองใส่ได้เลยนะคะเนี่ย
หนูก็ว่าจะส่งไปให้ที่บ้านใช้เหมือนกันค่ะ
พวกเราขอบคุณอีกครั้งนะคะผู้จัดการ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอาเงินของฉันมานี่นะ
อะไรจ๊ะ ก็เธอบอกเองนี่ว่าไม่เอา ก็ถือว่าเป็นของพวกฉันแล้ว
ใช่ใช่ไหนเธอบอกว่าของพวกนี้มันไม่มีค่า ราคาถูกไง
ทีนี้เธอรู้หรือยังล่ะ ว่าจะเป็นของที่มีมูลค่าน้อยหรือมูลค่ามาก เราก็ควรจะรับเอาไว้ เพราะคนให้เขาให้ด้วยใจจริงๆ
ถ้างั้นฉันก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะ ฉันไปละ
ค่ะ ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
อดได้เงินเลยทำไมฉันไม่เปิดดูก่อนเนี่ย ยิ่งพูดยิ่งหงุดหงิด ยายฝนนะยายฝน โอ๊ย
นี่แหละนะ ไม่เห็นคุณค่าของที่คนอื่นให้ เพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งของที่ไม่มีมูลค่ามากมาย จนสุดท้ายทำให้ตัวเองต้องเสียของที่มีค่าไป จำไว้นะคะ ของที่มีมูลค่ามากที่สุดคือของที่ให้ด้วยใจ
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำ